ข้าวกล่องวันนี้ของเด็กๆข้าวผัดแซลมอนง่ายๆเลยค่ะไป
ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันเลยอะหมู่บ้านที่แม่ฟางอยู่น้ำท่วมด้วย ข้าวกล่องวันนี้แม่ฟางจะเริ่มจากการทอดปลาแซลมอนนะคะ
แม่ฟางหั่นแซลมอนเป็นลูกเต๋า
ปรุงรสแค่เกลือกับพริกไทยทอดให้สุกเหลืองทุกด้านเลยค่ะ พอได้ที่ก็ตักขึ้นมาพักทิ้งไว้ น้ำมันที่เหลือแม่ฟางจะทำข้าวผัดแซลมอนตอกไข่ลงไปยีๆให้กระจายไปเลย หั่นแซลมอนเป็นชิ้นเล็ก ๆ ลงไปผัด บ้านแม่ฟางเนี่ยเด็กๆชอบกินแซลมอนมากเลยค่ะ ได้เวลาใส่ข้าว ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ตามด้วยซีอิ๊วของญี่ปุ่นตัวนี้ค่ะ แม่ฟางเรียกชื่อไม่เป็นแต่ผัดข้าวอะอร่อยดี แม่ฟางซื้อที่ร้านญี่ปุ่น พี่พนักงานแนะนำมาค่ะ แม่ฟางขอจัดจานก่อนนะคะ ระหว่างนี้มาตอบคำถามของแม่ฟางกันดีกว่าค่ะ ถ้าให้หนูขอบคุณใครสักคนในวันนี้ หนูอยากขอบคุณใครคะน่าเล่าให้แม่ฟางฟังหน่อย อยากฟังอะสำหรับแม่ฟางแล้ว วันนี้แม่ฟางอยากจะขอบคุณอาต้าค่ะ เพราะว่าตอนไปส่งที่โรงเรียนอาต้าบอกว่าขอบคุณแม่ฟางที่ทำอาหารให้กิน พอได้ยินคำพูดอะไรแบบนี้มันช่วยเติมเต็ม มันฮีลใจ มันดีไปหมดเลยค่ะ แม่ฟางเนี่ยอยากให้น้องๆฝึกขอบคุณทุกวันนะคะ และอย่าลืมที่จะขอบคุณตัวเองด้วย เพราะร่างกายของเราเองก็ทำหน้าที่หนักเหมือนกัน ทานข้าวกันเสร็จแล้วพวกเราไปโรงเรียนกันก่อนนะคะ